สีกากอล์ฟชื่อนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ เจ้าของฉายา นารีพิฆาต และสีกาล่าแต้ม ผู้หญิงธรรมดาจากบ้านนา ที่ชีวิตพลิกผันแบบพีคสุดทาง เริ่มต้นจากศูนย์ เกิดที่พิจิตร บ้านยากจน พ่อแม่ทำไร่ทำนา จบแค่ม.3 แล้วตัดสินใจหอบเสื้อผ้าขึ้นรถทัวร์มุ่งหน้ากรุงเทพ หวังแค่หาเงินเลี้ยงครอบครัว แต่เส้นทางชีวิตกลับพาไปไกลกว่านั้น ไกลถึงใต้จีวรพระดัง ศรัทธานำทางหรือสะพานลัด เริ่มจากเข้าวัดทำบุญธรรมดา แต่ดันใช้ความศรัทธาเป็นใบเบิกทางสู่โลกของพระชั้นผู้ใหญ่ ด้วยความกล้า บุคลิกจัดจ้าน และรู้จังหวะการเข้าหา ทำให้เธอกลายเป็นขวัญใจพระสายเปย์ เรื่องลับไม่ลับ ข่าวสะพัด พัวพันกับพระดังนับสิบรูป แถมมีภาพลับกับพระผู้ใหญ่กว่า 80,000 รูป แซ่บไม่แพ้ซีรีส์ Netflix เงินทองไม่เข้าใครออกใคร ยอดโอนเข้าแต่ละเดือนระดับหลายหลัก ทำเอาหลายคนสงสัยว่าศีลธรรมอยู่ตรงไหน หรือเรื่องนี้แค่รสนิยมส่วนตัว สรุปสั้นๆ จากสาวม.3 บ้านนา กลายเป็นนางพญาแห่งวงการศีลแตก ใช้ศรัทธาเป็นใบเบิกทาง ปลุกดราม่าศาสนาวงแตกทั้งแผ่นดิน